สวัสดีครับ ผมแมนจากช่อง MANFIT นะครับ วันนี้ผมมี challenge จะมา challenge กับตัวเอง แล้วก็อยากจะมา challenge เพื่อนๆด้วยนะครับ ด้วยการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยเจ้าลูกกลิ้งนะครับผม challenge ของเรานะครับผม ก็หลังจากที่ช่วงเพิ่มน้ำหนักของผมได้ผ่านมาแล้วนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ น้ำหนักก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือไขมันนะครับ เพื่อนๆลองดูว่าไขมันก็เพิ่มขึ้นมาด้วยทำให้ซิกแพคของเราจางหายไปนะครับ ก็จะเหลือแต่พุงประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆเล่นเจ้าลูกกลิ้งนี้ แล้วก็วิธีการเล่นที่ถูกวิธีและผิดวิธีนะครับผม เรามา challenge กัน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย จะไม่ถืออย่าว่าผมสอนนะ ผมแค่จะมาแบ่งปันวิธีการ เล่นลูกกลิ้งเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์นะครับ แชร์เทคนิคแชร์วิธีการเล่นเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก็ ถ้าสมมติว่า สำหรับคนที่แบบว่าเล่น ใช้เข่าคุกพื้นนะครับ คุกเข่าอยู่ที่พื้นเนี่ย ถ้าเราเล่นโดยที่ไม่หาอะไรรองเข่าเลยเนี่ย จะเจ็บเข่าเอามากๆนะครับ สำหรับใครที่มีผ้าขนหนูหรือผ้าอะไรก็หนาๆเนี่ย เอามารองเข่าก็ดีนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้ หมอนเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว เพราะว่ามันนุ่มดีนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย สำหรับใครที่เล่นแล้วรู้สึกปวดหลังนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆแอนหลังแบบนี้เวลาเล่น พอเห็นไหมครับ เพื่อนๆแอนหลังแบบนี้เวลาเล่นจะทำให้ปวดหลังนะครับ เวลาเราเล่นไป นะฮะ วิธีที่ถูกก็คือพยายาม ให้ดูสะโพกนะฮะ เราจะไม่แอนสะโพกงี้ ให้เราหุบเข้างี้ บั้นเด้าของเรา อึกขึ้นมางี้ โอเคไหมฮะ เราจะไม่แอนแบบนี้นะ เราจะอึกขึ้นมา บั้นเด้าของเราอย่างนี้นะครับ โอเค เพื่อลดอาการการบาดเจ็บของหลังเนาะ และก็ ขาเวลาเราวาง ก็จะวางเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือเราจะวางชิดก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับผม โอเค และการวางมือก็คือเราจะไม่ตึงเกินไปเนาะ เวลาเรา วางมือจับ แบบสบายๆถนัดมือนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ตึงแขนเกินไป มันจะทำให้เกิดการอักเสบหรือการเจ็บที่บริเวณข้อต่อแขนตรงนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ สักครั้งหนึ่ง งอแขนนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่ต้องงอมาก งอนิดนึง บั้นเด้าของเรา อึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ คราวนี้ ข้อควรระวังก็คือเพื่อนๆไม่ควรแอนหลัง แล้วก็เล่นอย่างนี้นะครับ จะทำให้ ปวดหลัง ได้นะครับ พยายามเกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องเวลาเล่นนะครับ แล้วก็ ไปตรงๆ ตอนขากลับ เกร็งหน้าท้องกลับมางอตัวให้ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นกุ้งนะครับ แบบนี้ แล้วก็ท่าที่ไม่ควรทำเดี๋ยวผมจะสอนท่าที่ไม่ควรทำก่อน ก็คือ ไปแต่แขน แต่ว่าก้นไม่ไป อันนี้ก็ผิดนะครับ หรือว่าไปแต่ ไปทั้งตัวแต่ขึ้นไม่สุดลงไม่สุด อันนี้ก็ไม่โอเคนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ เรามาดูวิธีการนะครับผม เกร็งหน้าท้อง งอแขนนิดนึง จับแบบสบายๆเนาะ ไม่ต้องข่มลงแรงมาก นะครับ จับสบายๆ แล้วก็เทคนิคการหายใจของผมนะครับ ก็ ตอน ไป หายใจเข้า ตอนดันเข้า ตอนดึงเข้าเนี่ย หายใจ ออก เพราะว่าตอนไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้แรงมาก แต่ตอนดัน ตอนดึงเข้าเนี่ยของผมเนี่ยมันจะต้องใช้แรง ผมก็เลยจะหายใจออกนะครับผม ลองดูนะ หายใจเข้า หายใจออก บวกเกร็งหน้าท้องนะครับ ก็ เรามาลองทำสัก10ทีดูนะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับท่าเล่นหน้าท้องด้วยลูกกลิ้งนะครับผมก็อยากให้เพื่อนลองเอาไป ถ้าใครมีลูกกลิ้งก็ลองเล่นกันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย